ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวอลิศรากาญจนแพทย์นกูล เป็นผู้ดำเนินรายการสาระน่ารู้เกี่ยวกับการจัดเก็บรายได้ โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี วันนี้เราได้รับเชิญคุณลำพึง รุ่งเรือง หัวหน้าฝ่ายเร่งรัดและจัดเก็บรายได้ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี มาให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดเก็บรายได้ของเองนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรำพึงรุ่งเรือง ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายเร่งรัดและจัดเก็บรายได้ สังกัดกองคลัง องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็จะมารู้เกี่ยวกับการจัดเก็บรายได้ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีว่ามีกี่ประเภทนะคะ
ค่ะ รายได้ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีจัดเก็บเอง โดยตราเป็นข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี มี สาม ประเภทดังนี้ค่ะ หนึ่ง ค่าธรรมเนียมบำรุงองค์การบริหารส่วนจังหวัดจากผู้พักในโรงแรม สอง ภาษีบำรุงองค์การบริหารส่วนจังหวัดจากการค้าน้ำมัน สาม ภาษีบำรุงองค์การบริหารส่วนจังหวัดจากการค้ายาสูบค่ะ
ค่ะ เรามาเรียนรู้ประเภทแรกเลยนะคะ การจัดเก็บภาษีค่าธรรมเนียมบำรุงอบจจากผู้เข้าพักในโรงแรมมีอัตรามีขั้นตอนและอัตราการชำระอย่างไรคะ
ค่ะ ค่ะ ค่าธรรมเนียมบำรุงองค์การบริหารส่วนจังหวัดจากผู้พักในโรงแรม ลำดับแรก เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับความหมายของคำว่าโรงแรมกันก่อนนะคะ โรงแรมหมายถึงสถานที่พักที่จัดตั้งขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ในทางธุรกิจ ให้บริการที่พักเป็นการชั่วคราวสำหรับคนเดินทาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีจัดเก็บค่าเช่าห้องพักในอัตราร้อยละหนึ่งของค่าเช่าห้องพัก ซึ่งค่าธรรมเนียมดังกล่าวต้องผู้ประกอบการต้องนำจัดเก็บและนำส่งให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดภายในวันที่ สิบ ของเดือนถัดไป
ค่ะ ประเภทที่สองนะคะ การจัดเก็บภาษีรายได้บำรุงอบจโดยการค้าน้ำมันมีขั้นตอนและมีอัตราการชำระเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ภาษีบำรุงองค์การบริหารส่วนจังหวัดจากการค้าน้ำมัน ลำดับแรกผู้ประกอบการน้ำมันต้องยื่นคำขอจดทะเบียนสถานการค้าตามแบบอบจ ศูนย์หนึ่งขีดหนึ่ง กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีจะได้ออกใบทะเบียนสถานการค้าให้กับผู้ประกอบการน้ำมันที่จำหน่ายน้ำมันในเขตจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งผู้ประกอบการน้ำมันต้องนำใบทะเบียนสถานการค้าติดไว้ณสถานประกอบการและเห็นได้ชัดเจนติดไว้ที่ที่เปิดเผยค่ะ
ค่ะ ประเภทสุดท้ายนะคะ การจัดเก็บภาษีบำรุงอบจจากการค้ายาสูบมีขั้นตอนและอัตราการชำระเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ในส่วนของภาษีบำรุงองค์การบริหารส่วนจังหวัดจากการค้าจากการค้ายาสูบนะคะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีจัดเก็บภาษียาสูบในอัตรามวนละ เก้าจุดสามศูนย์ สตางค์ต่อมวน บุหรี่ที่เราจัดเก็บมีทั้งบุหรี่ในประเทศและบุหรี่ต่างประเทศ ในส่วนของบุหรี่ต่างประเทศ องค์การบริหารส่วนจังหวัดจัดเก็บในอัตราอัตรามวนละ สาม เก้าจุดสามศูนย์ สตางค์ต่อมวน โดยนำส่งให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดโดยตรง ส่วนในของบุหรี่ในประเทศ โรงงานยาสูบเป็นผู้หักภาษี และนำส่งให้กับอบจ.โดยตรงค่ะ
ค่ะ แล้วการจัดเก็บภาษีรายได้ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีมีกี่ช่องทางคะ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีจัดเก็บภาษีและค่าธรรมเนียม สาม ช่องทางด้วยกันนะเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการโรงแรมผู้ประกอบการน้ำมันนะคะ หนึ่ง หนึ่ง ออกผู้ประกอบการชำระภาษีและค่าธรรมเนียมณกองคลังองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี สอง เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีออกจัดเก็บภาษีและค่าธรรมเนียมณสถานประกอบการ สาม ชำระภาษีผ่านช่องทาง การชำระภาษีผ่านบัญชีองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ค่ะ เอ่อวันนี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการจัดเก็บภาษีรายได้ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีไปแล้วนะคะ เอ่อต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และกรุณาช่วยกดติดตามพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ